สิอยากลองไปเบิ่งซั้นเดะเขาว่าน่ะ ลงทะเบียน เพื่อส่งใบสมัครเข้าร่วมการเดินทาง นาน8 สัปดาห์ ร่วมเดินทางนาน8 สัปดาห์นะ YouTube Shop ไปกับเราหลังจาก คัดเลือก ครีเอเตอร์ผ่านใบสมัคร ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับยืนยันภายใน2 หรือ 3 สัปดาห์ หน้าพร้อมคำแนะนำขั้นตอนถัดไป เมื่อคุณได้เข้าร่วมโปรแกรมเราหวังว่าจะสามารถสละเวลา เพื่อมีส่วนร่วมชุมชนเข้าร่วมเวิร์กช็อป แสดงความคิดเห็น และลองใช้ผลิตภัณฑ์ ของเรา หากสนใจกรุณาส่งใบสมัครเข้าร่วมโครงการ สมัครร่วมโครงการของเราเตรียมพบ กิจกรรมปริศนาสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการ เร็วนี้เตรียมพบกับ กิจกรรมปริศนาเร็วๆนี้ เตรียมพบกับกิจกรรมปริศนาเร็วๆนี้ สงวนสิทธิ์เข้าร่วมโครงการผ่านคัดกรอง พิเศษเฉพาะสำหรับ ผู้ที่ได้การตอบรับโครงการพะนะ Shop Boot Camp เขาว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง Shop Boot Camp หมายถึงอิหยังป้าเดือนก็บ่รู้คือกัน เขาว่าจัดพิเศษขึ้นวันที่ 28 ตุลาคม 2567 โดยครีเอเตอร์ที่สนใจสมัครกรอก รายละเอียดเพิ่มเติมในใบสมัครเข้าร่วมโครงการ ด้านบนกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับผู้ได้รับ เชิญเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมจะถูกส่ง ไปหาครีเอเตอร์พร้อมกับใบตอบรับ ในการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการของเรา ฉันเข้าใจว่าการสมัครเข้าร่วม โครงการของฉัน คอนเทนต์ต่างๆภายในช่องของฉันจะได้ เป็นไปตาม YouTube มันเป็นนั่นแบบใดล่ะพี่น้องคือบ่รู้จักเนาะ เนี่ยอันผู้เพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นชื่อว่า จารุเดชเลิศสุมิตรกุล นี่ล่ะชื่อเลา ขอโทษขออภัยเด้อ เอ่ยชื่อเอ่ยนามเลา นี่ล่ะว่าสิเข้าร่วมโครงการนำเลา มันสิเป็นจั่งใดซั้นเดะ มันสิเข้าท่าบ่ เขาสิกรอกใบสมัครเข้าไป นี่ล่ะ อันเห็นอยู่ในอันคลิปที่เพิ่นส่งมา ก็มีคนเข้าไปสมัครอยู่เด้ มีคนสมัครอยู่เด้ ก็ยังเลยอยากรู้ว่ามันเสียค่าใช้จ่ายบ่ซั้นเดะ มันเสียค่าใช้จ่ายบ่ รึจั่งใดบ่ซั้นเดะ เลยอยากรู้ มันเสียค่าใช้จ่ายอิหยังบ่ซั้นเดะ เลยอยากรู้ มันสิมีอันนี้อยู่นี่ เพิ่นก็ส่งรูปส่งหยังมาให้อยู่ แสดงภาพจากผู้ส่งรายนี้เสนอ ว่าซั่น เขาว่า นี่รูปก็ขึ้นอยู่นี่ ผมชื่อจารุเดช เป็นผู้จัดการชุมชนครีเอเตอร์จากยูทูบประเทศไทย เราอยากจะเชิญคุณมาสมัครร่วมโครงการ YouTube Short Bootcamp ว่าซั่นเพิ่นว่านะ ที่ผ่านมาเราชอบคอนเทนต์ที่สร้างและรู้สึกคุณเหมาะสมเข้าร่วมหลักสูตรติวเข้มบนยูทูบนาน 8 สัปดาห์ สำหรับ YouTube Short Shopping ว่าช็อป บ่แม่นช้อปปิ้ง ขอโทษขออภัยอ่านผิดพี่น้อง ช้อปปิ้ง หากคุณสนใจเข้าร่วมเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการของเราได้ นี่แหม เขาว่าจั่งซี้แหม เป็นตาบ่ล่ะ 8 นานถึงสัปดาห์เด้พี่น้อง มันเสียเงินเสียทองบ่ซั้นเดะ อันที่ถามบ่